ฉันคิดว่าสื่อต่างๆ
I think a lot of it has to do with
มีผลต่อ ความคิดของเราเรื่องรูปร่างหน้าตา
media.
อื
Or young boys, um,
ม พวกวัยรุ่นวัยเดียวกับ ผม
my age and younger,
หรืออายุน้อยกว่า
are really obsessed with
ชอบหมกมุ่นเรื่องรูปร่างหน้าตา
bodies.
ผมยอมรับเลยว่า
Be honest, I'm one of them.
<laughs> ผมก็เป็น
ฉันรู้จักคน
I've known people that are obsessed with their body,
ที่หมกมุ่นกับ รูปร่างของตัวเอง ทั้งผู้ชายและผู้
whether it's
หญิง
male or female,
พวกเขา สนใจแต่เรื่องไดเอท
in terms of dieting more,
และออกกำลังกายมากๆ
working out more.
พวกเขาดูแมกกาซีน
They look at magazines and
แล้วก็อยากมี หุ่นแบบนั้นบ้าง
they want that body.
ยิ่งพวกเขาดูรูปจากแมกกาซีน และเห็นเรื่องราวของคนเหล่านี้ในสื่อต่างๆ
Information from the media, they
พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นไปอีก
may already feel.
เรามักจะชอบกังวลกับจุดบกพร่องของตัวเอง
Focus our imperfections
จนบางครั้งมันยาก มากที่จะมองข้ามจุดด้อยเหล่านั้น
that it's hard
แล้วมองจุด
see the things that are beautiful about us.
ดีๆที่ตัว เองมี
เมื่อมีคนเห็นหีบ สมบัติพวกเขาไม่ได้
Someone looks at a treasure chest, they don't they don't say, "Oh, the treasure chest is dirty and old on the outside."
มองแค่ข้างนอกและ บอกว่า ทำไมมันเก่าและ สกปรกขนาดนี้ แต่พวก เขาอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร นั่นแหละที่สำคัญ
เราทุกคนต่างก็ดูดีในแบบของเรา
We all are beautiful. Have beautiful things about us, whether it's
และเรา ทุกคนมีจุดดีในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือ
internally or externally.
ร่างกาย
Sometimes we just need help
บางครั้งก็ต้องมีคนอื่นมาบอกให้เรามองเห็นในสิ่งเหล่านั้น
seeing those things.